วันนี้นะครับ พอดีได้ของนะครับ จากนะครับบริษัท เจ แอนด์ ที นะครับ มาส่งของนะครับจากร้าน ตั้วขายถูกนะครับ อันนี้เป็นรีวิวนะครับ กล่องสุ่มนะครับ ราคาเท่าไหร่นะกล่องสุ่มใบนี้ หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ใส่ข้าวนะครับ นี่ครับมันบอกสิบ สิบกิโลนะครับ อ่าเนี่ยครับ กล่องของเขานะจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ จากร้านตั้วกล่องจะเป็น แบบนี้ กล่องนี้ก็ ก็ถือว่า เป็นของจีนนะครับน่าจะเป็นของจีน นี่เลยนะครับ แน่นะครับ กล่องเป็นของจีน แต่ว่า หนานะครับเป็นกล่องสองชั้นนะครับ นุ่มนะครับตัวนี้ ป้องกันการกระแทกได้ดีนะครับในระดับหนึ่ง นะครับเป็นกล่องแบบ safe safety หน่อยนะครับตัวนี้ ลูกฟูกลูกฟูกนะครับ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าชั้นตัวนี้ห้าชั้น อ่ะทีนี้ก็มาดูตัวจริงกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้มีระดับนะครับเห็นไหมครับระดับสามารถดูได้ อ่ะทีนี้ก็มีตัวกดกดปุ่มตัวนี้ นะครับด้านใน ด้านในเขาจะมีตัวนี้มาให้ ที่ตวงพลาสติกนะครับ ที่ตวงพลาสติก อ่านี่ครับ ที่ตวงพลาสติก มีระดับเรียบร้อยนะครับ ก็ขนาดประมาณนี้นะครับเนื้องานดีนะครับตัวนี้ ถ้าใครจะจะหากล่องสุ่มหรือว่าเข้าไป เอฟ ในร้านเพจ ตั้วขายถูกนะครับก็ลองเข้าไปดูตัวนี้ก็มีสุ่มหลายอย่างตัวนี้ถือว่าคุ้มอยู่อันนี้ผมได้มาร้อยเดียวนะครับตัวนี้ ได้มาร้อยเดียว อ่าปิด กดกึบ งานดีนะครับไม่ไม่ก้องแก๊งนะครับตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สวย มาให้ดูด้านข้างกันตัวนี้เป็นสี สองสีนะครับโทนสองสีตัวนี้ออกออกสีเทาๆน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัดกับสีขาว ตัวนี้มีมีลายเล็กน้อยนะครับ อ่าด้านข้างเป็นสีขาวล้วนนะครับส่วนด้านหน้ามาดูกันนี่เป็นด้านหลังนะครับมีตัว M ด้วยเห็นไหมครับ ครับถ้ามองด้านนี้เป็นตัว W นะครับถ้ามองด้านนี้เป็นตัว M นะครับเป็นตัว M แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นปุ่มกด กดให้มันดีดมา อ่ามีโอลิงนะครับตัวนี้มีโอลิงด้วยกันมดกันแมลงเข้าไป อ่าแล้วตัวนี้ก็เปิดได้ด้วยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ เห็นไหมครับอ่าปิดตัวนี้เลย อ่าทีนี้ก็มาดูตัวนี้ ด้านหน้าสวยนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคสิบกิโลนะครับ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้มารีวิวนะครับกล่องสุ่มนะครับ จากร้านตั้วขายถูกเนี่ยในราคาร้อยบาทก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มอยู่นะครับใช้ได้นะครับ นี่เลยนะครับ